จุดประสงค์ของการไปพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งค่ะ ก็คือการได้ใกล้ชิดกับคนดังระดับโลก แบบที่ชีวิตจริงแทบไม่มีโอกาสค่ะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไปได้ไกลมากกว่าแค่การยืนถ่ายรูปเฉยๆแล้วนะคะ เพราะว่ามีเทคโนโลยีโฮโลแกรม ที่เราสามารถเคลื่อนไหวไปพร้อมกับดาราคนโปรดได้ค่ะ
เพียงแค่สแกนใบหน้าลงไปให้เครื่องวิเคราะห์ออกมาเป็น 3 มิติ ก็จะสามารถเห็นตัวเองเต้นรำไปกับดาราที่ชื่นชอบได้ ไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหรือแบรด พิตต์ นี่คือโฮโลแกรม Dance Theater ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งสาขากรุงโตเกียวนำมาเสนอให้กับผู้เข้าชม ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างโฮโลแกรม เพื่อเติมเต็มความฝันในการใกล้ชิดกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในรูปแบบของภาพเคลื่อนไหวเป็นเวลา 90 วินาที จากเดิมที่ทำได้เพียงแค่ยืนถ่ายรูปเคียงข้างหุ่นขี้ผึ้งเฉยๆเท่านั้น
I think that Tokyo is
โดย โทชิเอนโดผู้จัดการ
a place to expand that new feature
พิพิธภัณฑ์ยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน วิธีที่ช่วยสร้างความแปลกใหม่ให้กับพิพิธภัณฑ์ที่มีประวัติยาวนานกว่า100
along with the
ปีในยุคดิจิทัล
感じがするんですごく不思議な
มิซุโฮะชินเดนผู้ชมหญิงวัย 24 ปีบอกว่าการได้เห็นตัวเองเต้นกับสองดาราคนโปรดอย่างมาริลีน
感じもするんですけど、おおみたいな、こんな人たちと踊れるって夢みたいな。
มอนโรและเลดี้กาก้าเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดเหมือนความฝันที่เป็นจริง แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการใกล้ชิดกับคนดังอาจจะไม่ได้ถูกใจผู้ชมทุกคน
こうして踊ってたんで、
เช่นโทโมอากิอิชิคุสะที่เลือกโปรแกรมเต้นบัลเล่ต์สวอนเลคคู่กับยูซุรุฮานิวนักสเก็ตลีลาดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก
すごい気持ち悪いなと。
ไม่ชอบใจเท่าไหร่นักที่เห็นตนเองอยู่ในชุดกางเกงรัดรูปตามแบบนักเต้นบัลเล่ต์ชาย และบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าเกลียดเพราะดูสมจริงเหลือเกิน
あ、本当だ。